นะครับวันนี้ มีทางท่านนายกสมาคมรักษาเข้ามาด้วย นะครับซึ่งเข้ามาร่วมอบรมกับเรานะครับคณะกรรมการ กู้ภัยอาสาสมัครนะครับโดยเฉพาะขาดไม่ได้เลย ผู้ อบรมนะครับก็คือ ท่านหมอมนตรีที่เสียสละเวลามาอบรมให้กับเราในการที่จะต่อสู้กับ โรคโควิด 2019 นะครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นสถานการณ์เราลดภัย เราลดในด้านนอกแต่ด้านในของเรา มันเข้ามาอยู่กับเราได้ เราก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับที่ทำให้กลุ่มหนึ่งที่เขาคิดถึงครอบครัวเขานะครับ
ก็เราขอบคุณ มาณโอกาสนี้ครับสำหรับอาสา ที่สมัครใจ นะครับ ผมขอย้ำนะครับว่าที่เรามาวันนี้เราสมัครใจเราไม่ได้ถูกบังคับมา
นะครับว่ามันกระจายไปเยอะพอสมควรแล้วก็ บางคนเนี่ยรับเชื้อไปแล้วยังไม่มีอาการนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ผมให้ความรู้เรื่องโควิดก่อนแล้วหลังจากนั้นจะเป็นเรื่องของการใช้อุปกรณ์ป้องกันตัว โควิดอันนี้จะเป็นสไลด์ปัจจุบันเนี่ยมีนักไวรัสวิทยาออกมาบอกแล้วว่า เชื้อโคโรนาไวรัสตัวเนี้ยโควิด -19 เนี่ยไม่ได้เกิดจาก มันมีคนเกาหลีที่เป็น นั่งอยู่ข้างๆคนเป็นเลย อยู่บนรถบัส แต่คนข้างหลังอีก4 คน 3-4แต่อยู่พวกเนี้ยได้นานนะฮะสแตนเลสพลาสติกอะไรได้ นานมากนะฮะเพราะฉะนั้นการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์เช็ดเนี่ยมันก็ตายอันนี้ให้ดูกราฟนะฮะ exponential ถ้าเราไม่ป้องกันดีๆเนี่ยมันจะขึ้นเร็วมากจะระบาด แล้วก็อย่าง1669เนี่ย นะครับจริงๆผู้ป่วยเนี่ยถ้ากรณี โควิดเนี่ยต้องให้ถึงบ้านผมก็ต้องไปอาบน้ำก่อนแล้วก็ยุ่งกับลูกผม เพราะก็ไม่กล้าไปยุ่งเลยเหมือนกันนะครับ นะ คือเราต้องป้องกันตัวเองทุกทางนะครับทางบ้านเราก็ต้องป้องกันที่จะไปสู่ครอบครัวเรา อย่างเพื่อนผมเนี่ยเป็นหมออยู่ธรรมศาสตร์ผมก็ต้องตรวจ สามทางผู้ใหญ่ที่จังหวัดเลยว่า ถ้าให้กักตัว14 วันเนี่ยมีอยู่20 คน ไปช่วยแต่2 คนก็พอละ เจอโควิดวันเดียว10 รายให้หมออยู่นะ ถ้าเคยเข้าแล้วจะมีนะ นี่ ถูอย่างที่บอกนะถูทั้งมือนะฮะทั้งศอกทั้งมือหลังมือ ส่วนใหญ่ก็ นะฮะ ต่อไปก็ใส่ ชุดไหน เอาเป๊ปซี่เอา เป๊ปซี่ดีที่สุดนะฮะ ทั้งมือก็อย่างที่ย้ำนะฮะถูทั้งมือ
มือแค่ถุงมือทั่วไปของเราเลย
ใช่ถุงมือทั่วไปครับ
ถุงมือแพทย์
ใส่ถุงมืออีกชั้นหนึ่ง ถุงมือจริงออกจากมืออาจจะต้อง ก็คือ นะฮะ
เดี๋ยวช่วยกันหาอุปกรณ์นะครับแว่นใครมีแหล่งที่แว่นเล็กๆนะที่ครอบตาได้นะ เดี๋ยวช่วยแจ้งมาเถอะเราได้ซื้อจัดซื้อเอาไว้ นะครับเพราะอย่างนี้มันใหญ่ไปอ่ะ ใครมีแหล่งที่ว่ามีแว่นกระชับอ่ะ
หนักว่า อยู่ข้างหน้าแล้วกัน เหยียบเสร็จแล้ว
คือในวันนี้จริงๆแล้วเรา
อันแรกก็คือถอด
นะครับตั้งชุดเฉพาะกิจขึ้นมาของมูลที่กู้ภัยอำเภอปลวกแดง เราพยายามจะ ช่วยพี่น้องประชาชนนะตอนนี้มันมีพี่น้องประชาชนที่ เจ็บป่วยนะครับอยู่ตามบ้านเราก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือเปล่านะครับอุบัติเหตุที่เกิดบนท้องถนนนะครับเราก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อหรือเปล่านะครับเราก็มีอาสาอยู่ชุดหนึ่งที่ เสียสละนะครับทั้งเวลา แรงกายแรงใจแล้วก็อาจจะต้องอุทิศชีวิตตัวเองณตอนนี้นะครับเพื่อที่จะมาช่วยพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยให้รอด ไปได้ด้วยกันนะครับเพราะเราจะเห็นว่า ถ้ามูลที่กู้ภัยอำเภอปลวกแดงณวันนี้ไม่ออกนะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามบ้านที่เจ็บป่วยนะครับจะไม่มีใครพามาส่งโรงพยาบาล นะครับตรงนี้เราถือว่าเป็นอาสาที่พวกเราตั้งมาแล้วพวกเราอยากจะ ช่วยสังคมนะครับ เราไม่เห็น ในสิ่งที่ผู้คนนะครับพี่น้องประชาชนเนี่ยไปนอนเสียชีวิตอยู่ในบ้านได้นะครับแล้วก็เราจะได้เป็นกำลังส่วนหนึ่งให้กับทางโรงพยาบาลปลวกแดงนะครับในยามที่โรงพยาบาลปลวกแดงร้องขอ ให้เห็นว่าโรงพยาบาลเนี่ยไม่ได้เดินโดดเดี่ยวเดียวดายโดยลำพังนะครับมีมูลที่กู้ภัยอำเภอปลวกแดงคอยเสริมทัพเข้าไปด้วยนะครับเราก็จะเดินไปด้วยกัน
มีวัตถุประสงค์เพื่อให้อาสาของมูลนิธิเนี่ย รู้จัก วิธีใช้อุปกรณ์การป้องกันที่ถูกต้อง นะครับ เพราะว่าพวกน้องๆอาสาเนี่ยจะต้องออกไปเผชิญกับ มีโอกาสพูดง่ายๆมีโอกาสสัมผัสโรคมากกว่าคนอื่นนะครับ โดยเฉพาะในกรณีของอุบัติเหตุนะครับ เพราะว่าถ้าน้องๆอาสาอย่างรู้ว่าเป็นโควิดอยู่แล้วเนี่ยมันป้องกันเต็มที่กันอยู่แล้ว แต่ทีนี้ถ้ากรณีที่ต้องออกไปเจออุบัติเหตุแล้วไม่รู้ว่าเขา ได้รับเชื้อมาหรือเปล่า เพราะตอนนี้มันก็แพร่กระจายกันไปเยอะนะครับ มันก็อันนี้ฮะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผม ได้มีการจัดอบรมในมูลนิธินะฮะได้มีการจัดอบรมกันในวันนี้นะครับ